ต้องไปถ่ายใกล้ๆเว้ยถ่ายอย่างนี้ไม่ได้
ถวายเลย อ่า ไปไหน ของเราถวาย โยงสายสิญจน์แล้วถวายกระทงซะก่อนไม่ดี เลย เอาอันนี้
เขาก็ถวายกระทงแล้ว
โอ้ โหวางตรงนั้นประเดี๋ยวถวาย
ต้องถ่ายรูปนี้นะ
เดี๋ยวสิ เราเดี๋ยวสิดู เดี๋ยวสิถวาย กำลังโยง
ดูลงนี้ไม่ได้ไม่เอา
ไปถวาย
ไปถ่ายใกล้
แล้ว
ๆญาติอะไรอ่ะ ญาติยังไง
เปิดจานเท่านั้น นายกวัดเอาดิ
แล้วนี่ไม่ไม่ ไม่ยังไง อย่านอนขอหลวงปู่ดี ขอไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวบอกว่า
ก็เอาที่คิดถูกก็มันเข้าปากจะได้พอ
ให้ถ่ายที่หลวงปู่องค์เดียวนะ
จะได้ช่วย ทุกคนมาร่วมกันอนุโมทนาถวายพระนะครับ
ใช่ดิ
แล้วก็จะได้ทอดผ้าป่ากันด้วย
ว่าปิด
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังปูเชมิ
พุทธังปูเชมิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังปูเชมิ
ธัมมังปูเชมิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังปูเชมิ
สังฆังปูเชมิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
อาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ
สาธุปิยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ อิสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ อิสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ อิสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ราเมริยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยานติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยานติอัตมาสีลังวิโสทะเย
ขอให้ทุกคนขอพระทุกพระใจพร้อมกันนะครับ โยโกโสโมหะติเตนะพุทธสมิงปาปะโตมยาธรรมะเมตตังโทสังสภา วินัสสุ โยโกโสโมหะติเตนะธัมมัสมิงปาปะโตมยาธรรมะเมตตังโทสังสภาปาปังวินัสสุ โยโกโสโมหะติเตนะสังฆสมิงปาปะโตมยาธรรมะเมตตังโทสังสภาปาปังวินัสสุ ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับถวาย พระพุทธรูป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังพันเต
อิมังพันเต
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
สังฆสะ
สังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
อายติงสาสนัสสะ
อายติสาสนัสสะ
อติโลจนายะ
อติโลจนายะ
ถาวรายะ
ถาวรายะ
จักสาธุโนพันเต
จักสาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ อิมัง อิมัง พุทธรูปัง พุทธรูปัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง อัมหากัง ทีฆรตัง ทีฆรตัง หิตายะ หิตายะ สุขายะ สุขายะ นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
ต่อไปถวายพระป่า
นี่
ถวายกระทง
ถวายกระทง วัด
มยังอิมินา ปะทีเปนะ
ปะทีเปนะ
อสุกายะ
อสุกายะ
ธัมมทายะ
ธัมมทายะ
นะทิยา
นะทิยา
ปุริเน
ปุริเน
ทิตัง
ทิตัง
มุนิโน
มุนิโน
ปาทวรัญชัง
ปาทวรัญชัง
อภิปูเชมะ
อภิปูเชมะ
อะยัง
อะยัง
ปะทีเปนะ
ปะทีเปนะ
มุนิโน
มุนิโน
ปาทวรัญ
ปาทวรัญ
ทัสสะ
ทัสสะ
ปูชา
ปูชา
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งรอยพระพุทธบาท
ซึ่งรอยพระพุทธบาท
ที่ตั้งอยู่เหนือหาดทราย
ที่ตั้งอยู่เหนือหาดทราย
ในแม่น้ำชื่อ
ในแม่น้ำชื่อ
ธรรมทานทีโน้น
ธรรมทานทีโน้น
ด้วยประทีปนี้
ด้วยประทีปนี้
กิริยาที่บูชา
กิริยาที่บูชาร
อยพระพุทธบาท
รอยพระพุทธบาท
ด้วยประทีปนี้
ด้วยประทีปนี้
ขอจงเป็นไป
ขอจงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
ต่อไปถวายพระป่า อี มะยังพันเต บังสกุระ จีวรานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆสา โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ พุทธรูปัง บังสกุระ ติจีวรานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานปัจจโยโหตุ
เอามาพระหญิงมา ติ๋มมาดึงมาติ๋มมาเอา อ่ะอ่ะอ่ะ ขี่ไปยาวๆมา จับตัวกันก็ได้นะครับ เวียนออกไปเวียนออกไปจับตัวกันก็ได้นะครับ ขยายไปขยายไป เออเอาให้น้องมิกจับด้วย เอาพอไหม อ่ะ เอามามา ตั้งใจให้ดีไปถวายพระกับหลวงปู่ก็เต็มเก็บ ต่อไปต่อไป เออเอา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 ดีลดต้นดีได้เรียนเร็วเอาพอไหม เอาพร้อมกันนะทุกคนตา
ยะถาวริวหาปุราปริเรนสาคลังเอวเมวะโตทินังเปตนัง อุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังเมวะสมิสเต สังสังกปาจันโทปันนะระโสยถามณิโชติระโสยะถาปฏิติโย วัฏันตุสัพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโก สัพพิติโยวิวัฏันตุสัพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโก วัฏพีติโยวิวัฏันตุสัพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโก อาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตโล ธัมมาวัฏันติอายุโนสุขังพลังมหาการุณิโกนาโถอัตถายะหิตายะสุขายะสัพพานินางอุเดตวาภาวี ยะภาปโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจวัจเจนะมาโหติสัพพุทธวากาเลสอันติปัญญาวอัญญู มีธรรมจรากาเลสทินังนวิเยตุสุสุสุเทตุกาสุโตหิปสันมะนะ อาหุนเจทัสเนยานุโมทันติเวยาวจัง โรเตนะทักขินาโอนาเตติปุญญาสมาหิโนอัตมาปเท นปฏิวานจิตโตยะสัตนังมังพลังปุญญานิพลโลกัสมิงปฏิสาโหติปานินันติอัตโกเว ปสันนานังอัตังธัมมังวิธานตังนาเกปุเตปสันมานังทักขิเนเยอนุตเรอเกธัมเมปสันนานังราคุริเมตุเกอันเจสังเกปสันมานังปุญญาเกโตมิเตสมิง อานังทัตตังอัตังปุญญังภวัตติสัพพังอายุตวันโนเตยโสกิติสุขังพลังปัสสะตาตาเมธาวี สัพพะธรรมตมาหิโตเทวะภูกวมนุโสวะสัพพโตพุทโธตสีทีอายุโท นโททีโรวันนโทปริภานโทสุภัสสะอาเมธาวีสุขังโสภะติอายุตังตวา รังนังสุขันภานโททีคายตวะโหติยัตตะยะตุอุปัสสติติยัตมิง เทเสกัปเมติวังสังคันติชาติโยสีระวังเอตโพเจตวาปัญญโตตรังชาติโนยาตถา เทวตาอาสุงกาสังฆกิมาเตตาปูจิตาปูจิยันติมานิตา มานิยันตีนังโตนังอนุกัมปันติมาตาปุตังโอรสังเทวตานุกัมปิโยโกโสทาปัสสานิปัจจติยาเนียง ภูตานิธรรมาสถานิภุมมานิวายานิวอันตริเกทัพเทวภูตาตุนา วันเยโสสัตตัสสะนังสุภาติตังสุภาติตังอินติปิโยมะเนมุคุมเย อุตุปาทะกรังอปาตังธัมโมเทตังอนุกาลานังอัตมา วิภูตานิสาเมทัสสะเพเมตังกโลธรรมนุสยาปชายะทุมาจรังโตสหตังเยปริมปัจโยปกาลัง อภิกังขมานาเตโขมนุสาอนุอานุภาวะภูตาวาอุเสเสนมีติกา ยะอธิสมานามนุเทยาอาตัสมาเทระตถาปมัตตาติภาจิเน ภาจิเนยาติมิตาสถาเมเปตานังทักขินังทัตถาปุเพกตมนุสลัง ในรินนางวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานทังเปตานมัฏฐายเอวังติสันติยา โยยังยโกทักขินาทินโนสังฆังนิปติสิทาทีสหทังหิตายะสถานโสอายาทินะ
ป๋าเอาลงมาป่ะ